สวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับผมและตอนนี้คุณผู้ชมมาอยู่ผมฟุกฟิกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่ในเกม Raycity กันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกจุด drop นะครับผมของรถ anx นั่นเองนะครับก็จุดแรกนะครับผมเป็นจุดของใบบิงโกนั่นเองนะครับ NPC ชื่อว่าผู้ผลิตสีนะครับผมสำหรับ location ในการมาตรงนี้นะครับก็อยู่ตรงบริเวณนี้เลยนะครับ แยกซังวอนนะฮะเนี่ยตรงหน้าอาคารทันตแพทย์นะครับตรงกลางนี้เลยนะโอเคก็เดี๋ยวดูกันนี่ครับ ว่าจะ drop ไหมนะฮะก็ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับที่คลิปมาช้านะครับผมเพราะว่าก็ติดหลายอย่างนะครับทั้ง เดี๋ยวจะตัดคลิปเดี๋ยวจะไลฟ์นะครับเดี๋ยวจะไปนู่นไปนี่ <laughs> ก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับที่คลิปมาช้านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับถึงจุดสุดท้ายแล้วนะฮะเดี๋ยวดูซิว่าจะ drop ไหมนะครับ ปึ๊บ ไม่ drop จะร้องไห้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าราคาของใบบิงโกมันราคาเท่าไหร่นะครับ anx นะฮะเป็นตัวนี้เลยนะครับ 100,000 กับอีก 5,000 บาทนะครับ 110,000 ประมาณนี้อันนี้เขามีการตัดราคาไปนะประมาณนี้นะประมาณ 100,000 นิดๆนะครับโอเคก็ลองมาวิ่งกันดูแล้วกันนะคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุด drop ชิ้นที่ 1 กันนะฮะคุณผู้ชม โอเคนะครับสำหรับชิ้นส่วนชิ้นแรกเลยนะคุณผู้ชมนะครับก็ตรงนี้เลยนะครับ NPC ชื่อว่าพนักงานส่งไก่ทอดนะครับนะ location อยู่ตรงนี้เลยครับแยกซังวอนแล้วก็ทางเข้าโรงเรียนประถมยองดองนะครับตรงนี้เลยนะฮะก็พนักงานส่งไก่ทอดนะครับผมมัน drop ชิ้นส่วนของ gabriel ด้วยนะคุณผู้ชมนี่ครับก็ถ้าสมมุติว่าใครแบบหาตังอะไรประมาณนี้ก็ผมว่าวิ่งตัวนี้ก็ดีนะครับก็สุ่ม drop ไปว่าจะได้ anx หรือว่า ของ gabriel นะครับผมอย่างน้อยก็มันก็น่าจะได้แหละวะ <laughs> ก็คงจะมีเปอร์เซ็นต์ในการ drop เยอะกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองมาวิ่งกันดูนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองวิ่งอันนี้ดูนะครับว่ามันจะ drop ให้ผมไหมนะ ฮะไป โอเคครับจุดสุดท้ายถึงแล้วนะคุณผู้ชมนะครับตรงนี้เลยมันจะวนกลับมาที่เดิมนะปึ๊บไม่ drop อีกแล้วโอเคก็ไม่เป็นไรลองมาวิ่งกันดูเลยกันนะครับเดี๋ยวลองดูราคาซิว่าราคาของชิ้นส่วน anx ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับชิ้นที่ 1โอ้โห <laughs> นี่คือจุดตกต่ำของชีวิตเลยหรือเปล่าเนี่ย 5,000 นะครับอยู่ที่หลักพันนะ โอ้โหตกมากนะครับนะแต่ว่าอันนี้ผมเห็นว่ามันตกมาพักหนึ่งละนะครับก็ไม่เป็นไรนี่ครับผมลองมาวิ่งกันดูนะครับถ้าสมมติว่าได้ก็ ขำๆไปนะคุณผู้ชมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดถัดไปกันนะครับผมโอเคนะครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันกับเรื่องของ NPC ตัวที่ 2 แล้วนะครับ ชื่อว่าเด็กปั๊มนะครับผมสำหรับ location ในการมาก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับจากเดิมวิ่งลงมานะครับ อยู่นี้เลยนะฮะโรงเรียนคยองอิวนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองรับดูนะว่ามันจะ drop หรือเปล่านะครับลองวิ่งดู โอเคนะครับถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมปึ๊บ นะครับไม่ drop โอเคเดี๋ยวเราไปดูชิ้นส่วนชิ้นที่2กันนะครับดูซิว่าราคามันจะ น่าคบหาไหม <laughs> นะครับอยู่ที่หลักแสนนะอันนี้ก็คือการตัดราคานะครับมาเขาขายอยู่ประมาณ 90,000 นะ ก็100,000ประมาณนี้นะครับลองมาวิ่งกันได้นะสำหรับตัวเด็กปั๊มนะคุณผู้ชมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดถัดไปกันนะครับ โอเคครับสำหรับตัวถัดไปนะครับชิ้นส่วนที่3ก็ NPC ชื่อว่าช่วงเวลาปิกนิกนะคุณผู้ชมนะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับมันสามารถได้ทั้งชิ้นส่วนของ anx แล้วก็ gabriel ได้เลยนะคุณผู้ชมนะครับ2ชิ้นเลยนะแต่ว่ามันจะสุ่ม drop เอานะครับก็ลองมาวิ่งกันดูนะฮะเดี๋ยวผมจะลองวิ่งซิว่าจะ drop อะไรหรือเปล่านะครับลองดู โอเคนะครับก็จุดสุดท้ายแล้วนี่ฮะตรงนี้เขียวปิดเลยดูซิว่าจะได้ไหม นี่ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เลยชีวิตนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูซิ anx ชิ้นที่3นะครับโอ้โห 10,000 ถูกเหลือเกินนะครับ ก็ไม่เป็นไรเรามาวิ่งกันดูนะฮะเดี๋ยวไปดูชิ้นที่4กันนะครับ โอเคนะครับสำหรับชิ้นส่วนชิ้นที่4นะครับ NPC ชื่อว่าคุณป้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับก็สำหรับ location ในการมาตรงนี้นะครับตรงบริเวณนี้เลยนะครับเนี่ย อันนี้เลยนะฮะซังซู1เหนือสุดของสะพานยองโดนะครับตรงบริเวณนี้เลยนะครับ โอเคผมจะลองรับดูนะครับสำหรับจุดนี้นะโอเคนะครับจุดสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมอันนี้นะครับปึ๊บ ไม่ได้อะไรสักอย่าง <laughs> ไม่ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ ขออนุญาตเก็บของแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คราคากันนะคุณผู้ชมนะครับว่าของดังกล่าวเนี่ยราคาเท่าไหร่นะชิ้นที่4ตอนนี้ราคาประมาณ 99,000 นะครับ 99,000 นะเกือบแสนนะครับก็ลองมาวิ่งกันดูได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่5กันครับคุณผู้ชมครับ โอเคนะครับ NPC ตัวสุดท้ายนะครับชื่อว่าช่วงเวลากลับบ้านนะคุณผู้ชมนะครับสำหรับ location ในการมาตรงนี้ก็ตรงบริเวณนี้นะครับหน้าโรงเรียนซันยองนะครับนะ ก็มาวิ่งกันได้เดี๋ยวผมจะวิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองวิ่งดูว่าตรงนี้มันจะ drop หรือเปล่านะครับสำหรับจุดนี้นะคุณผู้ชม อ่ะตอนนี้ถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ drop ไหมเอ่ย นะครับได้มา1ชิ้นนะครับก็เดี๋ยวดูซิว่าราคาจะเท่าไหร่นะครับ เจ้าประคุณเจ้าพ่อไอ้นั่นเจ้าแม่ไอ้นี่เจ้าพี่ไอ้นู่นขอให้ราคาชิ้นส่วน anx ชิ้นที่5นะครับ ราคาแพงด้วยเถอะปึ๊บ นะฮะ ราคาเกือบ 100,000 ได้มั้ง นะครับก็ตีไปสัก100,000ก็ได้นะฮะประมาณนี้เนาะก็ลองมาวิ่งกันดูด้วยกันนะครับสำหรับบิงโกนะผมก็จะไม่ได้บิงให้ดูในรอบนี้นะครับก็คิดว่าใครถ้าอยากได้ก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่าต้องบิงโกยังไงเนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กับผมด้วยนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลากันไปก่อนก็สวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ